สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย รายการที่มุ่งหวังจะส่งเสริมและพัฒนาการแพทย์แผนไทย ให้เป็นที่รู้จักและก็ยอมรับกันในวงกว้างยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในวันนี้รายการของเราก็พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ที่เราได้ทราบว่าที่นี่ได้มีโครงการนำร่องในการศึกษาเพื่อหาแนวทางความร่วมมือในการรักษาผู้ป่วยโรคกระดูก ระหว่างหมอพื้นบ้านกับโรงพยาบาลของรัฐค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านของหมอเสริฐขาวอรุณภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านท่านหนึ่งที่มีความสามารถจนเป็นที่ยอมรับของคนทั้งในชุมชน และก็องค์กรของรัฐค่ะ เราไปพบและก็พูดคุยกับท่านกันนะคะ สวัสดีค่ะลุง นวดมาเนี่ยได้พักบ้างหรือยังคะ ยังไม่ได้พักเลยเหรอ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือคุณลุงเสริฐขาวอรุณหรือว่าหมอเสริฐที่รายการของเราพาคุณผู้ชมมาพบนั่นเองนะคะและนอกจากคุณลุงแล้วนะคะวันนี้เรายังมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งที่จะมาร่วมพูดคุยกับคุณหมอนะคะเพื่อที่จะร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของหมอนั้นให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอต้อนรับคุณพี่สารพีขาวสุวรรณนะคะสวัสดีค่ะขอเรียกสั้นๆว่าพี่ตู่แล้วกันนะคะซึ่งพี่ตู่นี้นะคะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นนักวิชาการสาธารณสุขนะคะของโรงพยาบาลหลังสวนจังหวัดชุมพรนี่เองแหละค่ะที่เข้ามาคลุกคลีกับ เรื่องราวของหมอเสริฐนะคะในเรื่องของโครงการหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากเลยส่วนโครงการนั้นเป็นโครงการอะไรเราคงจะต้องมาถามที่พี่ตู่กันแล้วล่ะค่ะว่าเป็นโครงการอะไรคะและมีวัตถุประสงค์อะไร
ค่ะเป็นโครงการศึกษารูปแบบความร่วมมือ การรักษาผู้ป่วยกระดูกหัก
ค่ะ
โดยแพทย์พื้นบ้านกับ หน่วยสถานบริการของรัฐค่ะ
เป็นโครงการของใครคะ
เป็นโครงการของกรมพัฒนาการแพทย์พื้นบ้านและก็การแพทย์ทางเลือกนะคะที่ได้ สนับสนุนงบประมาณมาในการวิจัยในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เขามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะทำอะไรคะ
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะหารูปแบบของความร่วมมือในการรักษาผู้ป่วยกระดูกหักนะคะ
ค่ะ
ของหมอพื้นบ้านกับในสถานบริการของรัฐนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้ววิธีการดำเนินการของโครงการนี้ล่ะคะ
คือเดิมเนี่ยปัญหาของเรื่องนี้นะคะที่ทำเรื่องนี้เนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
คนไข้กระดูกหักเนี่ยหลังจากที่ รับการรักษาแล้วก็มันมีภาวะผิดรูปนะคะเพราะฉะนั้น ก็เลย ที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้กับคนไข้นะคะก็เลย
อือฮึ
ทำการวิจัยเรื่องนี้โดยที่มีรูปแบบของการดำเนินการก็คือ1เราไป สัมภาษณ์หาข้อมูลจากผู้มารับบริการนะคะ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วก็อยากรักษาแบบไหนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาทำประชุมทีมร่วมกัน
ค่ะ
ระหว่าง ทุกหน่วยงานนะคะ ทั้งตัวหมอพื้นบ้านทั้ง หน่วยงานของ ชุมชนนะคะแล้วก็หน่วยงานของอบต.เรามาทำเวทีร่วมกันนะคะ
อือฮึ
ว่าเราจะร่วมมือกันอย่างไรนะ
ค่ะ
มติของการจัดทำเวที ก็คือว่า ถ้าผู้ป่วยมารับการรักษานะคะก็คนไข้ก็จะ ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะรักษารูปแบบไหน
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นข้อตกลงตรงนี้ที่หลังจากศึกษารูปแบบแล้วก็คือมีอยู่2เรื่อง นะคะที่หน่วยงานของรัฐกับคุณลุงหมอจะทำงานร่วมกันก็คือ
ค่ะ
ในเรื่องของการ ส่งต่อผู้ป่วยไปโรงพยาบาลนะคะ
อืม
หรือ โรงพยาบาลส่งต่อมาให้คุณลุง
อ๋อค่ะ
หมอรักษาที่บ้าน อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ เอ็กซเรย์นะคะ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาล คุณลุงหมอก็จะส่ง คนไข้ไปเอ็กซเรย์แล้วก็ให้หมอทางกระดูกเนี่ยค่ะดูฟิล์ม
อือฮึ
แล้วก็ดูผลของการรักษาว่าเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือมาถึงเรื่องของการที่เราลงพื้นที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะแต่เดิมเนี่ยก่อนที่จะมาตรงนี้นะคะ
แต่เดอะฮะ ค่ะ
กรมของ เขาได้ทำการศึกษา ทำการวิจัยเรื่องนี้แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการพัฒนาศักยภาพของหมอพื้นบ้านก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
ว่า ถ้าหมอจะทำเรื่องของการกระดูกหักเนี่ย
ค่ะ
หมอพื้นบ้านก็ยังขาด เรื่องอะไรบ้างเพราะฉะนั้นกรมก็ อบรมเรื่องตรงนี้นะคะเรื่องของ
ค่ะ
การสรีระกายวิภาคเรื่องของ
อืม
หักแบบไหนหรืออย่างไรที่ หมอพื้นบ้านที่จะต้องทำการรักษาและอีกส่วนหนึ่งที่รักษาไม่ได้เกินความสามารถก็จะต้องส่งโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกรมเขาได้ทำการ
ค่ะ อ๋อ
พัฒนาตรงนี้ให้หมอพื้นบ้านไปแล้วค่ะ
อ๋อดำเนินการไปแล้วตอนนี้ก็มาถึงส่วนของที่เราลงพื้นที่เพื่อที่จะหาเอ๊ะแล้วทำไมถึงมา
ค่ะ ก็ ค่ะ
ที่นี่ได้ล่ะคะ
ก็ที่นี่คือ ลุงหมอเสริฐเนี่ยนะคะก็มีคนไข้เยอะนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ของที่ทำการรักษาเนี่ย ทั้งในพื้นที่ของอำเภอหลังสวนเองแล้วก็ที่ ต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าสุราษฎร์ไม่ว่าระนองนะคะ
ค่ะ
ก็จะมาหาหมอที่นี่อะค่ะเพราะฉะนั้นที่นี่คนไข้ก็ยังเยอะอยู่ก็เลยแล้วอีกส่วนหนึ่งก็โรงพยาบาลหลังสวนเนี่ยก็มีหมอทาง แผนก กระดูกอยู่ด้วยอะค่ะ
อ๋อก็เลยกลายเป็นว่าเป็นพื้นที่ที่พอเหมาะพอเจาะในการที่จะมาทำเรื่องนี้พอดีแล้วตอนนี้โครงการนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ที่ ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็กำลัง
ค่ะ
เก็บข้อมูลของคนไข้ที่กระดูกหักนะคะ
อืม
แล้วก็ ไปทำความร่วมมือรักษากันตอนนี้ก็ เกือบจะปิดโครงการแล้วนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็นั่นหมายความว่าพี่ตู่เนี่ยจะต้องมาเข้ามาศึกษาเข้ามาดูเข้ามาพูดคุยเข้ามา
ค่ะ
หาข้อมูลจากคุณลุง
ค่ะก็มาคุยกับคนไข้นะคะค่ะ
แล้วก็คุณลุงหมอด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเป็นประจำแสดงว่า
ค่ะ
รู้เรื่องราวของหมอเป็นอย่างดี
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะได้ร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวของคุณลุงนะคะทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่ถามคุณลุงหมอบ้างนะคะว่า ตอนนี้นะคะตอนนี้กำลังนวดคนไข้เขาเป็นอะไรคะลุง
นี่เป็นโรคอัมพฤกษ์
อืม
ตายสีหนึ่งมือตายมือข้างข้าข้างหนึ่งสีหนึ่ง คือวันนี้ก็เรียกเป็นโรคอัมพฤกษ์
เดี๋ยวนะคะเป็น
ใช่ไหม
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะค่ะ
อัมพฤกษ์ อ๋อ
อัมพาตนี่ไปอีกอย่างหนึ่ง
คนไข้ค่ะ ค่ะนะ
ค่ะ
อัมพาตนี่คือเป็นครับก็เลยต้อง ตายไปหมดทั้งมือทั้งเท้าข้าสิช่องมือช่องตีน
อือหือ
เนี่ยคือว่าเรียกอัมพาตในนี้เป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ ค่ะ
สีหนึ่ง
แล้วทีนี้ลุงจะช่วยรักษาเขายังไงบ้างคะมีวิธีการรักษายังไงบ้าง
มีวิธีการนึ่งบีบเคลนเอ็นให้มัน ฟื้นเป็นขึ้นมาได้ใช่ไหม
ค่ะบีบ
ให้พอได้เสื่อมตัวพอได้มัน เอ็นในต้นถูกไส้ให้พอได้ช่วย กันทำงาน
อ่าฮะเดี๋ยวขออนุญาต
เพื่อเลือดลมเดินใช่ไหม
อ่าฮะ ขออนุญาตพี่ตู่
เพื่อให้เลือดลมเดิน
ค่ะก็คือคนไข้เป็นอัมพฤกษ์ตรงนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ระยะนี้ก็คือเป็นการระยะของการฟื้นฟูนะคะ
ค่ะ
ค่ะหลังจากที่ทำการรักษาแล้วตอนนี้ก็ฟื้นฟูให้จากที่แขนขาอ่อนแรงนะคะแขนขาอ่อนแรงแล้วก็ใช้การนวดนะคะการนวดเพื่อกระตุ้น
อื ม ค่ะ
ของการไหลเวียนให้มันดีขึ้นนะคะไม่ให้เกิดภาวะอ่อนแรงมากขึ้นค่ะ
อ๋อ ค่ะก็ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยหนูก็จะเห็นคุณลุงส่วนใหญ่ก็จะนวดคนไข้ที่มีหลายๆอาการมาใช่ไหมคะคุณลุงรักษาโรคอะไรบ้างคะ
นั่นนะ มันรักษาอยู่ไล่รู้กันเนี่ยถ้า เป็นอยู่แล้วนะมันก็รักษาอยู่ได้ไล่รู้กันเนี่ย
ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเส้นเอามาพลึกเอามาพาด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
หรือ ก็ได้ทุกสิ่งอย่างโดยหมาหรือว่าที่เป็นต้มยาหรือว่าที่เป็น ปัดไรก็ได้ หลายอย่าง ใช่ไหม
อืมค่ะเอ๊ะเดี๋ยวต้องถามพี่ตู่หน่อยจากการที่พี่ตู่เข้ามาคลุกคลีกับคุณหมอพี่ตู่เนี่ยเห็นคุณหมอรักษาโรคอะไรบ้างคะ
ที่เห็นอยู่นะคะก็คือหนึ่ง
ค่ะ
คนไข้ที่กระดูกหักนะคะ
อืม
แล้วอันที่สองก็พวกอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
อันที่สามพวกตาต้อกระจกนะ
อืม
ต้อเนื้อ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็วิธีการ คุณลุงเรียกว่าอะไรนะปัดซางเหรอ
ปัดซาง
ปัดซาง
อืม
หรือว่างูกัดไรแบบนี้ได้
งู เรื่องของงูกัด
อืม
ค่ะ
รักษาหลายด้านเลย
ต้มยาแกรู้ว่ามาพลึกกับมาผาด
มียาต้ม
แล้วฮะ
นี่พอหนวดซากไรแล้วต้มยา
ค่ะยาต้ม
ค่ะ
กินเนี่ย
แล้วคนไข้ความรุนแรงขนาดไหนคะถึงต้องใช้ยาต้มร่วมด้วย
คือว่าเข้าไป แก้เส้นภายในเส้นเอ็นภายในพอหนวดต้องการเรียกอยู่ภายนอกอยู่นี่ ใช่ไหม
คือการ ต้มยาแล้วก็ให้คนไข้
ค่ะ
รับประทานยาทานยาเพื่อที่จะภาษาของ
ทานด้วย ใช่ค่ะ
การแพทย์ทางเลือกก็คือให้คลายเส้นใช่ไหมคะคุณลุง
นั่นไง
อ๋อต้องให้ยาคลายเส้นด้วย
ค่ะ
นั่นไง
นะคะ
เพื่อรักษาภายในกัน
ที่ ค่ะทีนี้หนูสงสัยค่ะว่าโอ้ยคุณลุงรักษาโรคตั้งเยอะแยะเลยหลายโรคคุณลุงได้รับความรู้นี้มาจากไหนคะ
ได้มาจากไล่อาจารย์แค่ได้มานะ
อือหือ
ได้มาไล่อาจารย์แค่ได้มา
หลายอาจารย์เลยเหรอคะ
นั่นแต่ว่าแค่เรื่องดูฮักนี่พอนี้ได้มาจากพ่อเฒ่าแดงยาว
ค่ะตั้งแต่สมัยไหนคะเนี่ย
ก็ไล่10 ปีมาแล้วเลยก็ได้มาผมก็ได้ไปเรียนมาอยู่กับพ่อเฒ่าแดงยาวประมาณเกือบ3 ปี
อือหือเป็นช
ตั้งแต่มาอายุ17 ปีเนาะต่อมานะ
ค่ะ
จนมาทุกวันนี้จนมาอายุ70ว่าแล้วนี้ยังต่ออยู่นี่
อืมแล้ว
แต่หมอคอนหมอผมทำอยู่นี่คือว่าคนรุ่นก้อนเขามีอยู่หมาใช่ไหมเช่นพอเท้าแดงยาวตาหม้อ
ค่ะ
พรมตาหม้อพลอยตาหม้อพันอะไรก็มีอยู่หมา ตักชานเขามาห้าส่วนน้อยนะแต่ปีไม่เกิน10
ค่ะ
คน
ค่ะ
ก็ทำมาเทียมนู้ จนมาถึงทุกวันนี้
อือหือ หมายถึงว่าลุงหมอเนี่ยก็ทำไปพร้อมๆกับสมัยรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นนั้นเลยทำมาพร้อมๆกัน
นู้ ทันนู้รุ่นนู้ รุ่นพอเท้าแดงยาวอายุ100 กว่าปีนู้
อืม เดี๋ยวขอความชัดเจนอีกทีนะคะ
ตั้งแต่อายุชั้น 17 ปีมานู้ทำมา
ค่ะ
แต่ว่าคนที่นิยมมันน้อยเพราะเขาต้องไปหาผู้ใหญ่
อ๋อ อ๋อ
แต่ชั้นทำปีนึงไม่เกิน10 คน
ค่ะ
ว่างั้นนะ
ค่ะ
ต่ออยู่
อืมสำหรับ
แล้วก็เลยไปโทษทหารอยู่2 ปีก็ยังไปต่ออยู่กองทหารอยู่แหละ กองรับทหารรับ
อืม
กองชุมพร
ค่ะ
อ๋อจะทหารแล้วก็หมายอยู่บ้าน6 เดือน แล้วก็ยังต่ออยู่แล้วใน6 เดือนนั้นนะแต่6 เดือนนั้นต่อไม่เกิน5
ค่ะ
คน
อืม
แล้วก็เข้าวัดบวชอยู่20 กว่าปี
ค่ะถามพี่ตู่ก่อนนะคะว่า
คือเริ่มต้นเนี่ยคุณลุงเริ่มทำการรักษานะเริ่มต้นเรียนอย่างนี้ประมาณ
อะไรคะ ค่ะ
นั่นไง
ตอนอายุ17 ปี
17 ปี
ค่ะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ไปถูกทหารก็ยังใช้ความรู้เนี่ยในกอง
อ๋อ
นั่นไง
ทหารค่ะ
อืมค่ะ
พอ กลับจากทหาร ก็มาบวชนะคะซึ่งบวช
ค่ะ
นั่นไง
ก็คุณลุงก็ยังทำการรักษาคนไข้อยู่อย่างเช่นคนไข้ที่ตกต้นเงาะ
นั่นไง
ตกต้นไม้นะคะค่ะ
อ๋อก็คือยังคงรักษาอยู่และเห็น
ค่ะ รักษาอยู่
นั่นไง
บอกว่า
ค่ะ
รักษาอยู่ไม่ได้คาดไร
บวชตั้ง หลายปีใช่ไหมคะ
บวชหลายปี
หลายปีคือนานแค่ไหนคะ
20 กว่าปีแล้ว
บวช
20
บวชอยู่
20 ปีค่ะ
กว่าปี
นั่นไง
และหลังจากนั้นก็สึก
ซึกมา
มาแล้วก็มาทำอันนี้ต่อ
ก็รักษาไปเรื่อยทีนี้
อ๋อหนูสงสัยว่าทำไม
จนมาหนังอยู่ถูกเท่าทุกวันนี้
ค่ะแล้วตอนนั้นทำไมถึงสึกล่ะคะก็บวชอยู่ก็สามารถที่จะรักษาผู้ป่วยได้
มันคือว่ามันความลำบากมันมีอยู่หลายอย่าง
หมายถึงว่าในเพศบรรพชิตใช่ไหมคะทำให้เรารักษาผู้ป่วยยาก
ต่างบ้านต่างหยองก็ลำบาก นั่นไง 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 ถ้าเราบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่มันจับต้องได้แต่ผู้ชาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าซิกกันมาแล้วที่ ถ้าเราเกลียดที่จากรักที่ชังอยู่ประนั้นเอาเปรียบทำให้แต่ผู้ชายผู้ยิ่ง เราก็ไม่ได้ทำเขาก็มองอื่นก็มีกันแหละแต่ว่า มันคือว่าช่วยเหลือประชาชน
อืม
คือไหม
ค่ะ
ความเมตตารักใครอุปมารีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคือเรายินดีหมดทุกๆคนไม่เหลือฉันวันหนาผู้หนึ่งตนใดที่เจ็บมา
ค่ะ อืมก็คืออยากจะใช้วิชาความรู้เนี่ยช่วยเหลือทุกๆคนนะคะให้หายจากการเจ็บป่วย
ใช่ไหม นั่นไง นั่นไง
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ตามใจใครไม่หวากัน
หลังจากบวชก็เลยทำ
ตามชาติตามศาสนาก็ไม่หวากัน
อืมได้เลย
นั่นไง
ตอนนี้ก็สะดวก
นั่นไง
ค่ะแล้วทำทุกวันไหมคะ รักษาทุกวันไหมคะ
ทำทุกวันหนอเจ้าวันพระยึด8 คำยึด เดือนหนึ่งยึด4 ครั้ง
ทุกวันพระ
นั่นไง
ค่ะ
ทุกวันพระ8 คำ วันพระแรม8 คำวันพระ กลางเดือนวันพระเดือนสิ้นชาติยึดไปลงว่าเดือนหนึ่งยึด4
ค่ะ
วัน
เอ๊ะทำไมลุงถึงต้องหยุดวันพระล่ะคะ
ไม่ยึดมันก็คือยึดคือว่ายึดปักพ้นถ้าเป็นวันพระนี่คือว่าการที่ทำนี่เพื่อนมันเจ็บมาใช่ไหม
อ๋อ อือฮึ
หม้อเข้าไปซ้ำเติมนี่เลยมันลำบาก มันยับ คนเจ็บนี่ใช่ไหมมันก็เจ็บอยู่แล้วถ้าเราเข้าไปซ้ำเติมนี่คล้ายๆว่าใช่ว่าเอาจะอำนาจใจเขาคมเม่งทำเพื่อก็ได้ไม่ใช่ปนั้น
อะไรคะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องทำโดยวิธีการที่เราต้องทำเรื่อยต้องให้มีศีลธรรม
อืมคือ
ให้โทษตองตาม ประเพณีการ
หมายความว่าหยุดวันพระแล้วลุงก็ต้องไปวัดไปทำบุญอะไรอย่างนี้ใช่หรือเปล่าคะ
นั่นไงไปวัดไปว่าได้ก็ว่าไปตามเรื่อง
อืมแล้ว
ตามที่จะไป
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่ากรณีคนที่เขากระดูกหักมาแล้วมาเร่งด่วนเจอกับวันพระพอดีทำยังไง
ก็ต้องต่อ
อ๋อ
เพราะความจำเป็นใช่ไหม
อืมอ๋ออันนี้สามารถที่จะทำให้ได้
ทำได้เพราะความจำเป็น
ค่ะ ค่ะ
เราช่วยเหลือ
อืมแต่ถ้าเป็นอย่างอื่น
ถ้าเป็นอย่างอื่นบางทีก็อาจจะ พ้นไปได้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วบางทีวันนี้ติดวันพระนะเต้นอย่ามาฉัน มันเป็นวันพระใช่ไหมวันนี้เราเต้นก็ไม่จำเป็นแรงนะคุยต่อเช้าต่อรื้อได้วันนี้ได้
อ๋อค่ะหมายความว่า
ถ้าอยู่บ้านจำเป็นต้องทำ
คืออาการที่ไม่รุนแรงมากนะคะคุณลุง
ค่ะ
นั่นแหละ
ก็จะปฏิเสธในวันพระการรักษาคะแต่ถ้าคนที่มาบาดเจ็บรุนแรงอย่างกระดูกหักอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องคุณลุงก็จะต้องทำการรักษา
อื ม่ ค่ะ ค่ะ
ต้องทำให้เขา
ให้ ค่ะ
อืมและอย่างนี้เห็นทำทั้งวันเลยเมื่อวานเนี่ยนะคะหนูมาตอนเย็นก็ยังเห็นคุณลุงยังนวดอยู่เลยแล้วคนไข้นั่งเต็มเลยเมื่อเช้ามาอีกคนไข้ก็ยังเยอะอยู่
ยังมีหมาหลายๆคนนะมีหมา
ไม่เหนื่อยเหรอคะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยแต่ว่าจำเป็นต้องทำคือว่า เราทำมารักษาการอาชีพนี้มาจนตลอดต้องทำอยู่แบบนี้ ใช่ไหม
อือหือ
ถ้ายึดทำเสีย ญาติผักผัวใครมาเนี่ย มันก็ต้องหน่อยเนื้อเสียใจ ใช่ไหม
อือหือ
ว่าพฤกษ์ใครยึดจะเพราะเรื่องไรใครยึด พฤกษ์ใครไม่ทำแล้วนี่มันคือว่าไม่ใช่เรื่องต้องทำ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในสังคม
อือหือเดี๋ยวเอาชัดๆอีกทีนะคะ
ก็คือว่า
<laughs>
เจตนาของคุณลุงอะค่ะว่า
<laughs> ค่ะ
เหนื่อยแต่จำเป็นต้องทำเพราะว่า
ต้องทำ
ใจเราสละทางด้านนี้แล้ว
อ๋อคือใจเราพร้อมที่จะให้
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
เลือกทางแล้วใช่ไหมคะ
นั่นแหละเพราะว่ามันมีน้อย
อือหือ
หม้อนี่มีน้อยใช่แล้ว
ค่ะ เอยแล้วคุณลุงรู้สึก อะไรนะปวดเมื่อยเองไหมคะต้องทำเหมือนกันทุกวันอย่างเงี้ย
ก็มันมีเพื่อนหมวยมีเหมือนกันแหละแต่ว่าจำเป็น
อ่า
อดทนไปมั่งบีบเองไปมั่งไรทำแก้ไขไปทำหน้าที่
เหรอคะแล้วแก้ให้ตัวเองยังไงอะคะ
ก็คือบีบเองแก้ไปเองเจ็บตรงไหนก็หนวดปูน้ำมันใช้บีบหนวดไปตามหน้าที่การที่กระทำข้อตัวเอง
อืม
เพื่อว่าแก้ไข
ค่ะอ๋อนั่นคือเราสามารถที่จะแก้ไขให้คนอื่นได้และเราก็ใช้ความรู้ของเราเนี่ยแก้ไขให้กับตัวเองได้
นั่นแหละ แก้ไขตัวเองได้
อือหืออ๋อแล้ว ทีนี้ ทำมานานนะคะสงสัยว่าคุณลุงอะทำมานานแล้วมีการได้ถ่ายทอดวิชาความรู้อะไรนี่ให้กับลูกศิษย์ลูกหาใครไหมคะ
มีกันลูศิษย์มีกันลูศิษย์ก็มีแต่ว่าบางคนนี่ก็ คือว่าเอาใจใส่ต่อหน้าที่บางคนก็ไม่เอาใจใส่ต่อหน้าที่ แต่ฉันว่าลูศิษย์แต่ละคนนี่แค่จบหนวดสปามาเขาก็เอามาคว้าให้เรียนเป็นมอตอนะ
อือหือ
ก็ได้มาอยู่ประมาณเรา3 เดือนได้มันไม่รู้เรื่องเลย นี่มันการกระทำปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้อง
คือ
ใช่ไหมก็ใช้ไม่ได้ ซึ่งนึ่งต้องมีคนที่มีศีลธรรม ต้องมีใจอบอ้อมอารีทราบมีใจเมตตาธรรมต่อทรัพย์มนุษย์ทุก
ค่ะ
สิ่งอย่างไม่ว่า เด็กหรือผู้ใหญ่
หมายถึงคนที่จะมาเรียนกับคุณลุงใช่ไหมต้องมีคุณสมบัติ3 ข้อที่กล่าวมานี้นะ
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ถึงจะเรียนได้แล้วตอนนี้พอมีบ้างหรือยังคะที่สืบทอดไว้อะ
มีมันมีแหละแต่ว่า ก็มันที่ว่าเราที่หวังยัดจะเหนือเจือใจให้รู้ทิศทำไปนี่มันลำบากมันไม่เมื่อจะทำเองใช่ไหม
อือฮึค่ะ
บางคนมันก็ทำดีบางคนมันก็ทำโดยเจตนาที่ว่ามันไม่สมบูรณ์แบบเสร็จแล้วมันเสีย
ยังไงคะ
ใช่ไหมไม่สมบูรณ์แบบคือทำไม่ถูกต้องไง
ทำไม่ถูกต้อง
นั่นไงไม่ถูกต้องไง
หมายถึงว่าเอาความรู้ไปเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ทั้งหมดตามที่ลุงสอนไปใช่ไหมคะ
นั่นไงมันไม่ถูกต้องไง
อือฮึ
ถึงมันเสีย
คุณลุงไม่มั่นใจผลของการรักษา
นั่นไง
อ๋
ค่ะ
เหลือก็มันไม่อยู่บนไหน
อ อือฮึ
แค่นั้น
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะมีความสามารถได้ตามที่คุณลุงต้องการเนี่ยเขาต้องใช้วิธีเวลาที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัตินานไหมคะกว่าจะเป็น
นั่นแหละต้องปฏิบัติเวลาหลายวันนะ
อือฮึ
ต้องเรียนกันจนรู้ใจกันนะว่าไอ้นี่จะตั้งใจได้ไหมหรือตั้งใจไม่ได้หรือทำจริงหรือว่าทำเพียงปลอมแปลงกันมา
อือฮึ ค่ะ
ให้มันแน่นอน เห็นไหม
อืมแล้วทุกวันนี้คุณลุงมีความรู้สึกยังไงกับงานที่คุณลุงทำทุกวันนี้คะ
คือว่าเป็นจิตภาระจำเป็นที่ต้องทำ ต้องรับใช้ประชาชน อยู่แบบนี้จนตลอด
อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกเองหรือว่าเหมือนกับว่าเราได้ตั้งสัจจะหรือว่าเราได้รับอะไรมายังไงหรือเปล่าคะความรู้สึกเนี้ย
คือว่าได้รับมาจากพ่อเฒ่าเด็กยาวไงพ่อเฒ่าเด็กยาวเป็นครูต้นอาจารย์ใหญ่ใช่ไหม
อืม
การุณชาติไปเรียนอยู่เนี่ยคือว่ามัน13 คน ใช่ไหม ชุดนั้นเนี่ยชุดหนึ่ง13 คน ทีนี้ก็มาได้กัน3 คนชาติลุงแป้ลุงชายกับพวกนี้ตายทิ้งไปหมดแล้วยังไงจ้างคนเดียวเองซึ่งจำเป็นต้องทำหน้าที่นี้อยู่ ใช่ไหมเราจะละทิ้งหน้าที่ไม่ได้
ก็คือว่า
เพราะข้ออำเภอลังส่วนมันมีอยู่ติด
อือฮึ
ชาติคนหนึ่งที่อยู่ในโมเนียโมซ้ำเนี่ย
รุ่นที่ไปเรียนกับอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นก็คืออาจารย์ปู่อาจารย์แดงนะคะอาจารย์แดงค่ะก็เรียกว่าอาจารย์ต้นค่ะรุ่นของคุณลุงเนี่ยมี13คน
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่มายึดเป็นอาชีพเนี่ย3คนนะคะ
นั่นไง ลุง
อืม
ค่ะ
แป้นลุงชาย
ค่ะ
ชาติ3 คนได้กันจุดนั้นเนี่ย
เหลือแต่คุณลุงนอกนั้นจะเสียชีวิตไปแล้ว
ถึงอย่างเลือกก็จ่ายไม่ได้แก 10 คนนึงก็จ่ายไม่ได้
อื
ค่ะ
มอีกคนหนึ่งก็ไม่สามารถใช่
ค่ะ
นั่นแหละทำงานไม่ถูกต้อง
ไหมคะ ค่ะถามจริงๆอะ
เดี๋ยวเขาไม่ให้ไป
ที่เรามีความรู้สึกเราต้องทำนะคะเพราะเรารับความรู้มาแล้วเราต้องทำตรงเนี้ยมัน แล้วในเรื่องของความภาคภูมิใจนะคะ คุณลุงมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจกับอาชีพนี้ยังไงบ้างไหมคะ หรือว่าภาคภูมิใจในชีวิตนี้ที่ได้ให้กับการเสียสละกับทุกๆคน
คือว่าการทำนี้นะ
ค่ะ
คือว่าการทำนี้ ไม่ได้กาเกณฑ์หรือเรียร้องจากผู้นุ่งตนใด ใช่ไหม
อือหือ
แล้วแต่ความเมตตาธรรมเขาจะให้เท่าไรก็ไม่ว่า นะเรื่องเขาไม่ให้เลยก็ไม่ว่า นี่มัน
นะคะ
แต่ว่าสมมติเมื่อกระดูกหักไรแบบนี้ถอนสองถอนก็ตาม สามถอนสี่ถอนก็ตามค่าค้างนะหักมาเท่าไรก็ตามแต่ชาตินี้คือว่าตั้งรัฐ32
ค่ะ
บาทเท่าอากาศ32ของคน ใช่ไหมที่เหลือตังเป็น 3,000 5,000 ชาติไม่เคย เพราะครูบาอาจารย์สั่งมาเท่านั้นเอาเท่านั้น32 บาท
คืออะไรคะ
คือคนไข้มาถึงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตามหลักศาสตร์ของคุณหมอก็คือให้ตั้งราชก็หมายความว่าให้เงินคุณลุงเนี่ย32 บาท
นั่นแหละตั้งรัฐมาครู
อ๋อคือค่าครูหรืออะไร
ซึ่งเป็น ค่าครู
นั่นแหละ
ยกครูอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ภาษาอ๋อ
ค่ะ 32 บาท
เขาไม่ให้เอาคืนจากนั้น
ค่ะ
ค่ะแต่เกินกว่านี้ขาดกว่านี้ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันต้องตั้งเท้าอากาศใช้ซ่องของคนใช่ไหม
ค่ะ
เกินจากนั้นคือไม่ใช่เลย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ผิดลัก
แล้วลุงคิดว่าลุงจะทำช่วยเหลือผู้คนเนี่ยไปอีกนานแค่ไหนคะ
มันแล้วแต่ชีวิตเลย เรื่องนี้ต้องตอบไปแล้วแต่ชีวิตเลย
อืม
ถ้าชีวิตมันยังอำนวยได้ก็ยังทำไปได้เลยแต่ถ้าชีวิตไม่อำนวยได้นะรู้ภัยในตัวมันแรง เอาจนว่า สิ้นชีพไปก็คือว่าวัดกันเขียงได้ก็ไปเขียงนั้น
โอ้โหเรียกว่าทำจนสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะที่คุณลุงยืนหยัดว่าจะทำไปแล้วถามจริงๆคุณลุงมีความสุขไหมกับการได้ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นไง มันก็มีสุขมั่งมันก็มีทุกข์มั่งมันก็ปนปนกันแหละ
อ้าว
นักใจนะคนต่อด้วยคนนะนักใจนะ
เหรอคะ อืม
เชื่อจ้าเดินนักใจ บางทีเราปฏิบัติหน้าที่ว่า เดินหน้าไปแล้วนอนอย่าเที่ยวกระดุกกระดิกหนักหน้าและอย่าเที่ยวฉุนหนักหน้า เดินนะของแรงแต่อย่ากินหน้าเฉียนข้องเป็นบางสิ่งบางอย่างแค่เล่นกันเสียมกระโดดหน้า
ค่ะ
ห้ามไปปนี้มันไม่ขวางไง
อ๋อ หมายถึงว่าค่ะเรารักษาแล้วใช่ไหมคะเราต้องมีข้อห้ามว่าห้ามทำอันนั้นต้องทำอันนี้อันนี้อันนี้
เชื่อไหม นั่นไง นั่นไงนั่นไงถึงมันไม่ขวางไง
อ๋อ
นี่มันเหลือก็มันการไม่ขวางนี่แหละเพราะไม่ได้ควบคุมอยู่แค่นี้
ค่ะ อืม
พอต่อให้เสร็จแล้วถึงกลับบ้านไปแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งที่พักแค่นี้ไม่มี
อ๋อมันทำให้
นี่เหลือมันใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยเพราะไม่มีที่พักถ้ามีที่พักอยู่ชาควบคุมได้ไว้
อ๋อหมายความว่า
หนึ่งที่ได้ใช่ไหม
ถ้าคุณลุงมีที่พักให้คนป่วยเนี่ยหาย
นั่นไง ไว้
100%
ไว้
ค่ะ
ถ้าที่จะไว้ได้เลย
หายไว ค่ะถ้าอย่างนั้นถามจริงๆเหอะภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจเรื่องภูมิใจนะภูมิใจมานานแล้วตั้งแต่อายุ17 ปีมาเข้าเรียนตั้งพอเท่าได้ยาวน้อยชาติภูมิใจในเรื่องนี้นะ
อืม
แล้วก็ชาติก็ศึกษามาบวชเราก็อย่างเถียวศึกษาห้าผู้ที่ อาจารย์ผู้รู้อยู่เหมือนกันอ๋อเถียวชูดงชูไรเถียวห้านี่เอามาพลึกเอามาผาดนี่ก็จ้างได้มาแต่อาจารย์อ๋อเถียวชูดงอยู่เหมือนกันบอกเขานะ
อืม อ๋อเรียกว่าหาความรู้มาเรื่อยๆภาคภูมิใจกับศาสตร์วิชานี้มากๆนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็รายการของเรานั้นนะคะรู้สึก
นั่นไง นั่นไง
มีความภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะที่เราได้เห็นแพทย์พื้นบ้านนะคะที่มีความรู้แล้วก็มีความตั้งใจที่จะเสียสละตนเองนั้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนะคะจนมาถึงวันนี้ก็บอกว่าจะทำงานจนชีวิตนั้น
นั่นไงเอาว่าเพื่อช่วยประชาชน นั่นไง นั่นไง
หาไม่เลยนะคะโดยที่ไม่ย่อท้อใดๆทั้งสิ้นตราบเท่าที่
นั่นไง
สุขภาพร่างกายจะอำนวยนะคะซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะหมอเสริฐขาวอรุณที่
นั่นไง สวัสดี
ให้ความรู้ในเรื่องของแพทย์แผนไทยกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
นั่นไงนั่นไง
และอีกคนหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็คือคุณสารพีขาวสุวรรณนะคะ หรือว่าพี่ตู่ของเรานั่นเองค่ะ ที่มาช่วยสร้างความกระจ่างนะคะ ในรายละเอียดต่างๆ ที่บางครั้งอาจจะเอ๊ะเราไม่ชัดเจนให้เรื่องราวของคุณลุงนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และวันนี้ก็รายการของเราคงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไม่เคยเชื่อเลยค่ะ เมื่อวานนั่งคิดดูนั่งรอ5 ชั่วโมง คิดอยากจะกลับเหมือนกัน เพราะว่าเห็นคุณลุงเขาดึงแขนนี่ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขาแขนหลุดอะนะ แล้วเขา เจ็บมากเขาน้ำตาร่วง แล้วพอสักพักเขาก็อาการดีขึ้น คือนั่นคือรู้สึกว่าคือเป็นคนใกล้บ้าน สอบถามเขาเขาบอกว่าดีขึ้นก็คือโอเค นั่งรอจนกระทั่งเสร็จ นั่งรอจนถึงได้นวด พอนวดเสร็จกลับไปเมื่อคืนก็รู้สึกว่านอนหลับสบาย สมองอะไรมันโล่งไปหมดจากอาการที่ว่า รู้สึกว่ามันตึงต้นคออะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้คือพอนวดไปเสร็จอาบน้ำก็รู้สึกว่าสบายตัวโล่งมาก